แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทำมาแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
มันไม่ไปอ่ะเหมือนสงเคราะห์จะยัดเยียดทั้งที่มีบ้านอยู่ เหมือนกับว่า
ไม่ถ้าเขาให้นกไปอยู่กลับไปอยู่บ้านกับแม่เหรอ
ไม่ไปมีบ้านอยู่มีที่นอนเมื่อคืนก็นอนที่นี่
เดี๋ยวนกออกไปร้องเพลงแล้วนกก็ได้ตังค์มาแล้วนก
ไม่ร้องแล้วเพลงก็ไม่ให้ร้อง
อ๋อ
เขาด่านกเรื่องอะไร แม่ที่ปากจัน
บอกตรงๆนะเรื่องส่วนตัวของพวกหนูอะเหมือนกับว่าน้องดูแลตัวเองได้นะ ใช่ไหม เหมือนน้องมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจูอยู่ที่นี่ เขาดูแลนกได้
ยังไงก็จะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน
อยู่ที่นี่ไม่ไป
คืออยู่ที่นี่สบายใจกว่า
ใช่ค่ะ
สบายใจกว่า
หนูก็มาขอข้าวพ่อกิน แต่อยู่ดีๆไปให้สงเคราะห์ ลำบากจะตายให้หนูไปอยู่สงเคราะห์ ไม่สบายเลยนะจะบอกให้
แต่นกอยู่ที่นกต้องกินยาป่ะ
มาไง
เดินมา
มาจากไหน บ้านอยู่ไหน เอาแล้วมาทำไมเนี่ย
รถไม่ว่าง
รถที่ไหนมันจะมีล่ะตอนเนี้ย
เขาจะไปส่งฝั่ง
ใครอ่ะ ไปแล้วเนี่ย ฮะ รู้จักไหม มาไงครับเนี่ย
เดินมาแล้วพ่อแม่ครับ
ฮะ
แม่เขาเป็นห่วง
ฮะ
จะห่วงทำไมโตแล้ว
แม่เขาเป็นห่วง
เรื่องของเขา
ก็ถามว่า
บ้านนกมีอยู่ที่ปากน้ำ
โทรคุยกับแม่เขาแล้ว เขาบอกว่า เด็กมันเยอะเนาะเขากลัว
นกมา
ไปทำร้ายทำอะไรเงี้ยให้เจ้าหน้าที่ เอาไปไว้ สงบสติอารมณ์
อะไรนี่จับจะเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ได้จับ
อ๋อนี่อันนี้รู้จักกันเหรอครับเนี่ย
ครับ
พ่อไม่รู้จักหรอกเหมือนว่าให้พ่อ
ผมรู้ครับ
จับนกไปขัง
เขารู้พี่เขารู้
ก็ ผม
บัตรประชาชนมีบ้างเนี่ย
โทรคุยกับแม่เขาแล้ว
เอามาดูดิ
คือทางแม่เขาก็จะ
เอาเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยเมื่อกี้เขาเพื่อนเขาส่งคลิปมาเห็นอยู่ที่มาด้า3
ที่ไหนนะมาตรา3 โอ้แสดงว่า
เออ เอาแล้วเขามาไงอ่ะ
ไม่ทราบ
ฮะ
นี่แหละครับไม่รู้
หนูมารอรถไป
มีคนแจ้งมาว่า
ก็เนี่ย
ระยอง
อยู่ที่หน้าเซเว่นก็เลยต้องตามมาที่นี่
แล้วทางนี้เขากลัวว่าจะไปทำอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยผมยังเห็นคลิปเพิ่งดูคลิปแวบๆเอาทำไมมาโผล่นี่แล้วทำไมเขามาไวจังอ่ะเขามาไงอ่ะ
ต้องมีรถพาเข้ามา
เอา
เอาแล้วมาไงอ่ะมาจากนู่นได้ไง นั่งรถไหนกันไหนเมื่อกี้บอกว่าโบกรถไม่มีใครนั่นเลย
ก็บอกรถเขามา
ฮะ
บอกรถเขามาก็อาศัยเขามา เวลาบอกรถเมล์ไปไม่ขึ้น
เอาแล้วจะไปไหนเนี่ย
จะไปปากน้ำเขาบอกจะไปส่งนก
อ้าว
เนี่ยเขาบอกจะไปส่งนก
ไม่กล้าไปส่ง
งานส่งคุณก็กลับ
ที่รถใครทำไม
รถของพระประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณครับ
วิญญาณเนี่ยเขาเป็น
ท่านไหน รถวิญญาณครับ ดีครับ ประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณครับ
เป็นกับหมอปลา รถอ่ะ
รถจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดชีพครับไม่ล้าง ไม่ล้าง
ทาสีหรือว่าเอา
โคนดินเหนียวครับดินเหนียว
เข้าโรงพยาบาลรอบหนึ่งแล้วเกิดไม่ปล่อย
หลุด มาจากบ้าน
แม่เขาอยู่เกาะโพ
หนีมาจากบ้าน
บ้านเขาอยู่ไหน
เกาะจันทร์
เกาะจันทร์นู่นน่ะ
เอ้ยเกาะจันทร์เกาะจันทร์
เชิงเทราอ่ะ
เขาเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะ
แม่เขาไปรักษาเอาไปรักษาที่บ้านแล้วทีนี้ว่า
นี่รายการเปิดลิ้นสัมผัสวิญญาณ
รถผมไม่ล้างตลอดชีพ
ผมตกใจเลยเนี่ย
ก็ไปต่อภาษีขนส่งนะขนส่งบอกไม่ต้องล้างที่ไว้นี่เลยก็ต่อภาษีให้เลย
แล้ว
ตอนแรกงงเลยรถเห็นรถแล้วงงเลย
ญาติเขาไม่มา เขาโรงพยาบาลมันจะรับไหม โรงพยาบาลเขาจะไม่รับหรอ แล้วจะยอมขึ้นรถไหมจะยอมขึ้นรถไหม
ไม่ ตอนเนี้ยผมเนี่ยทางเนี้ยให้เบอร์
แม่
เราอยู่ เคยเห็นในทีวี
เออ
นะ เคยเห็นเนี่ยเขา เคยเห็นอยู่
ลูกชายหนูหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวโดนนะ
ที่ไหนปากน้ำ
มาเลยอ่ะ
ไม่ไปปากน้ำนะนางยักษ์นะ นางยักษ์นะ
อ๋อนางยักษ์ระยองปากน้ำระยองไม่ใช่ปากน้ำนี่
ปากน้ำ
เดี๋ยวจะกระโดดนะ เขาเคยกระโดด
ไปไหนไปโรงพยาบาลเลยผมมีหลังคาอยู่
เอ้ย ไอ้กู้ภัย
เออ
มานั่งเป็นเพื่อนหน่อยปะอย่า ไปที่โรงพยาบาลก่อน ไปที่โรงพยาบาลก่อนอย่าดูอย่าให้กระโดดนะเพราะว่าเขาบอกเขาเคยกระโดดรถ 20ทีแล้ว
มาน้องมานั่งเป็นเพื่อนทุกคนหนึ่งนู่นมาคันนู้นมีหลังคา
ฮะ
รถผมมีหลังคา ได้ละเดี๋ยวมันขึ้นนี่ละขึ้นนี่ละเดี๋ยวจะไปยาก
ไปคันนี้ก็ได้ไป เออ
เดี๋ยวจะไปยาก
ไปนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อยนะ
ให้แล้ว
ไป อ๋อปากน้ำนี่ปากน้ำระยอง
นั่งไปข้างเขาอะหนู
เออปากน้ำตรงนางยักษ์ครับ
ใช่
ที่วาย
ผมก็นึกว่าปากน้ำสมุทรปราการ
ไม่ไปนู่นน่ะเขาไม่มีที่พัก มันก็ไป
ใช่ไม่มีที่พัก
ใช่ไหม เขาก็ไปเป็นภาระให้ทางโน้นอีกเขาอีก
เออไม่มีที่พักให้ไปยังไงอ่ะ
ไม่เขาจะไปส่งโรงพยาบาลก่อน
โอเค
ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลเขาจะรับหรือเปล่านะ
โอเค
ตามไหมวะนะ
ฮะ
ตามไหมวะ
โรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลปลวกแดงอ่ะ
โอ้
เขาไปส่งโรงพยาบาลก่อนไม่รู้โรงพยาบาลเขาจะรับหรือเปล่านะ
เลย
เดี๋ยวนี้ออกทีวีอยู่นะ
นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ออกข่าวออกทีวีอยู่นะ
ก็ออกบ้างไม่ออกบ้างเป็นครั้งคราว
ขึ้นเยอะแล้วไม่ใช่หรอตอนแรกที่ออกข่าว
พี่สัมผัสรถคันนี้ได้ไหมกับคันนู้นอันไหนเยอะกว่ากัน
โอ้พอๆกัน
ฮะ
พอๆกันพูดแล้วขนลุกพูดเรื่องผีแล้วขนลุก
เดี๋ยว เพราะว่าคันนู้นเยอะกว่า อะไรกันด้านคนอะไร ก็ว่าอยู่หน้าคุ้นๆเหรอ
ให้หมอตรวจเยี่ยวด้วยนะ ไม่ได้ดูจะมีวายเลย
ขอถ่ายรูปหน่อย
หน่อยทำไมอยากจะดิ้นรนออกไปอยู่แล้วเกินข้างนอกมันเป็นยังไงมันสวยงามมากเลยเหรอ
แม่จ๋ารู้ทำเลย รู้เห็นแล้ว
มีพยานไหมเนี่ยถ้าเกิดเนี่ยพูดเนี่ยกับแม่เนี่ยจะมีพยานรู้เห็นไหมว่าคำพูดของเราเนี่ยมันพูดผิดแล้วผิดแล้วเนี่ยผิดจริงๆไหม
จริงๆรู้ไหม
หนูเสียใจมากเลยนะพี่นกเพราะหนูว่าไม่เคยเอาเงินพี่นกเลยสักบาทนึงพี่นกก็รู้ แล้วเงินน่ะมันไม่ได้หรอกเป็นแสนนะพี่นกใครเขาจะมาจ้าง
พี่ขอโทษ
ที่ขอโทษเนี่ยคือขอโทษอยากจะออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมแต่พอมานี่ก็เป็นเหมือนเดิมใช่ไหม ลำบากแล้วไปทำไมอ่ะ ลำบากแล้วไปทำไมโมโหฉุนเฉียวออกไปจากบ้านอ่ะไปทำไม ก็กลับไปอยู่กับพ่อไง ก็ใช่ไงก็ไม่มีใครเขาเอาตัวเองไงแม่ก็เอามาอยู่เนี่ยเคยกินอดไหม อยากกินอะไรคนอื่นเขาก็ตามใจทุกอย่างเคยอดไหมถามหน่อยเคยอดไหม ไม่เคยอดเลยไม่เคยอดอยากเลยอยากกินอะไรก็ได้กินน้องซื้อให้กินหมดทุกอย่าง แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่อ่ะแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่อ่ะ อีกเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์แบบที่เกิดเนี่ยมันจะเกิดอีกเมื่อไหร่ กูสงสารมึงตลอดนะแต่มึงไม่เคยสงสารกูหรอก ขอโทษขอโทษมากี่ครั้งแล้วนกกี่ครั้งกี่หนก็เป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวไม่ใช่พอแม่เอามาได้วันสองวันก็เป็นเหมือนเดิมอีก จริงไหมเนี่ย ช่วยยังไงอยู่โรงพยาบาลเขาก็รักษาไม่ได้เป็นอะไรนี่เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรนี่ ถ้ามาชุดนี้จะมาว่าน้องหาว่าน้องเป็นอย่างนั้นน้องเป็นอย่างนี้อย่าให้ได้ยินอีกนะนก แล้วถ้าเกิดกลับมาชุดเนี้ยแม่จะพูดอะไรได้มั่งไหม จะว่าอะไรได้ไหม จะมาเที่ยวไปหาขอตังค์คุณนู้นคนนี้แม่ให้ไปขอหรอกนะ ทำได้ไหม ทำได้จริงไหมเนี่ยไม่ใช่เอามาอาทิตย์นึงก็เป็นเหมือนเดิมนะนก แก้ตัวนะ ให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ แต่ให้อยู่โรงพยาบาลไปก่อนนะ2-3 วันนะยังไม่ไปรับหรอกนะ
ให้หมอก็ฉีดยาให้ก่อนนะแม่
ต่อไปนี้ยากินไม่ต้องกินแล้วนะ ให้หมอฉีดยาอย่างเดียวเลยนะ ให้หมอฉีดเข็มละเดือนนะไม่กินแล้วนะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย